สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus Likeสาระ วันนี้นะคะได้จัดคลิปตามคำขอของน้องๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับน้องๆที่ขอกันเข้ามาก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะคำขอเยอะมากจริงๆค่ะ จะทยอยทำให้เรื่อยๆตามลำดับคำขอนะคะ ถ้าพูดถึงนักฆ่าแล้วแล้วก็เชื่อได้เลยค่ะว่าหลายคนคงนึกถึงหน้าฆาตกรคนใดคนหนึ่งขึ้นมาอยู่ในใจอย่างแน่นอน ในวันนี้จะมานำเสนอเหล่าตัวละครนักฆ่าในอนิเมะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้จัดได้ว่าเป็นนักฆ่าที่ขึ้นชื่อได้ว่าทั้งโหดและเลือดเย็น ซึ่งจะเป็นใครกันบ้างนั้นลองไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะคะ ก็คือแชงจากอนิเมะเรื่องอากาเมกะคิวสวยประหาร จอมเพชฌฆาตแชงที่เสพติดการฆ่าแบบสุดๆ เพราะเขาเชื่อว่าเสียงที่ได้ยินในหัวเมื่อเกิดความเงียบนั้นก็คือเสียงจากผู้คนที่โดนฆ่าจากขุมนรก เสียงแห่งความแค้นที่บอกให้เขานั้นรีบไปหา และเมื่อเขาตัดหัวคนทุกๆวัน เขาก็ได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นดังขึ้น เทนกุของเขาก็คือการอ่านใจคนได้ สามารถอ่านการเคลื่อนไหวและโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ กับอนิเมะที่ว่าด้วยเรื่องราวของอากาเมะสาวสวยลึกลับผู้เดิมพันกับชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงยุคสมัยเลือดจากเงื้อมมือของเหล่าทรราช และทวงแผ่นดินคืนสู่สันติสุขอย่างแท้จริง ในแอนิเมชันสุดมันอย่างอากาเมกะคิวสวยประหาร ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน เป็นซับไทยค่ะ อันดับที่ เก้า โซโนซากิ ชิอง จากอนิเมะเรื่องแว่วเสียงเรไร สาวสวยที่ดูเพลินๆเหมือนจะน่ารักอ่อนหวาน แต่จริงๆแล้วเธอนั้นโรคจิตจะบอกใคร เธอเป็นน้องสาวฝาแฝดของมิอง ทำงานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่แองเจิลมอลล์ เธอนั้นจัดได้ว่าเป็นคนที่รักใครแล้วก็จะไม่สนใจสิ่งใดนอกจากคนรัก หรือเรียกง่ายๆว่าสาวยันเดเระนั่นเองนะคะ ซึ่งเธอทำได้ทุกอย่างแม้ต้องแลกด้วยความตายก็ตาม อนิเมะสุดหลอนที่ทำให้คนดูต้องคอยลุ้นตามกับการตามหาฆาตกรในหมู่บ้าน ที่เชื่อมโยงไปยังปริศนาลึกลับ และความเชื่อที่ทำให้ใครก็ตามที่ล่วงรู้ความลับเข้าอาจจะต้องมีอันเป็นไป อนิเมะเรื่องนี้ภาคหลักๆมีด้วยกันสองภาค ภาคละ ยี่สิบหก และ ยี่สิบห้า ตอนเป็นซับไทยค่ะ อันดับที่ แปด ฮิดัน ผู้หิวกระหายการฆ่าจากอนิเมะเรื่องนารูโตะ นินจาจอมคาถา ฮิดันนั้นนับถือลัทธิมารจาชิน ซึ่งเป็นลัทธิที่ถือว่าท่านจาชินเป็นเสมือนพระผู้เป็นเจ้า และยึดถือการฆ่าเหยื่อ และต้องทำอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เหยื่อทรมานก่อนตาย และด้วยเหตุนี้ฮิดันก็ดูจะไม่พอใจกับคำสั่งที่ต้องจับเหยื่อแบบเป็นๆ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องสวดภาวนาก่อนการต่อสู้ที่เขาไม่สามารถฆ่าเหยื่อได้นั่นเอง นอกจากนี้ระหว่างการต่อสู้ฮิดันก็ไม่ชอบให้ใครเข้ามาแทรก หรือขัดจังหวะการต่อสู้ของเขา หลังจากที่เขาจับกลุ่มเหยื่อได้ ฮิดันก็จะปฏิบัติตามกฎแห่งลัทธิอีกข้อ เพื่อให้ภารกิจนั้นเสร็จสมบูรณ์ โดยการใช้หอกแทงทะลุอกตัวเอง และนอนบนพื้นภายในวงกลมสายเวท เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที จึงจะถือได้ว่าพิธีกรรมนั้นเสร็จสมบูรณ์ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันหลายภาคหลายตอนด้วยกัน มีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ อันดับที่เจ็ด วีเซียส จากอนิเมะเรื่อง คาวบอย บีบ๊อบ หนุ่มหล่อผมขาวหน้าตาอิดโรย นักฆ่าเลือดเย็น ผู้ผ่านสมรภูมิรบอันโหดร้ายมาอย่างโชกโชน สำหรับวีเชียสแล้วไม่มีคำว่าปราณี หรือความสงสารให้กับเหยื่อที่เขาลงมือสังหารเลยแม้แต่น้อย กับอนิเมะซีรีส์แนวยานอวกาศตะวันตก และไซไฟที่มีเนื้อเรื่องเจ๋งที่สุดอีกเรื่อง เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยและเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนในทีมนักล่าเงินรางวัล ในยานอวกาศบีบ๊อบในโลกอนาคต การดำเนินเรื่องของเรื่องนี้รวดเร็วฉับไว มีทุกอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นตลกหลอนเศร้า น้ำเน่า บูเลือดสาด และชีวิตของตัวละครทั้งหลายก็ทำได้ดี เหมือนกับชีวิตคนเรา ที่ว่ามันไม่ happy ending เสมอไป มีขึ้นและมีลง แล้วแต่ว่าจะจัดการกับชีวิตต่อไปยังไง ซึ่งแนวทางนั้นก็แล้วแต่คนคนนั้นจะตัดสินใจ บางตอนก็มีแทรกแนวคิดดีๆ ที่ไม่ฟังดูเวอร์ แต่ดูดิบๆ ประมาณว่านี่แหละชีวิตจริง อนิเมะเรื่องนี้มี ยี่สิบหก ตอนเป็นซับไทยค่ะ อันดับที่ หก แอนนี่ เลออนฮาร์ด จากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ผ่าพิภพไททัน เด็กสาวที่ดูเย็นชา เธอได้เข้ากองกำลังสารวัตรทหาร เป็นอันดับ สี่ ของทหารฝึกหัดรุ่นที่ หนึ่งศูนย์สี่ เธอมีทักษะในการต่อสู้ที่โดดเด่น และด้วยนิสัยที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ทำให้เธอชอบทำงานคนเดียว แอนนี่นั้นคือไททันหญิงที่ออกไล่ฆ่าทีมนักสำรวจ ซึ่งแอนนี่จัดได้ว่าเป็นไททันหญิงที่ฆ่าอย่างไม่เลือกหน้า และเธอดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก แต่ที่ยังคงเป็นปริศนานั่นก็คือทำไมเธอถึงไม่ฆ่าอามินทั้งที่มีโอกาสเสียขนาดนั้น หลังจากการต่อสู้ในเมืองสิ้นสุดลง เธอได้ถูกผนึกอยู่ในคริสตัลด้วยสภาพที่หมดสติ ซึ่งในภาคต่อที่จะถึงนี้คาดว่าแฟนๆ คงได้ลุ้นต่อกันอีกครั้งว่าเรื่องราวจะลงเอยลงเช่นไร รอติดตามกันนะคะ อันดับที่ห้า มาคิชิมะโชกะจากอนิเมะเรื่องไซโคพาธถอดรหัสล่า หนุ่มหล่อที่แฝงเร้นไปด้วยความโหดเหี้ยมและอำมหิต ผู้วางแผนก่อความไม่สงบในเมือง มีทักษะในการต่อสู้ที่น่ากลัว เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีและเลือดเย็นเอามากๆ จะได้ว่าเป็นบุคคลอันตรายมากที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคอนาคต ที่ได้มีการตรวจวัดสภาพและปริมาณของจิตใจ และบุคลิกของผู้คนที่เกิดขึ้นซึ่งข้อมูลเหล่านั้นได้ถูกบันทึกและประมวลผลกลายเป็นไซโคพาธหน่วยที่ใช้วัดค่าพฤติกรรมของมนุษย์แต่ละคน โดยมีหน่วยปฏิบัติการคอยสอดส่องดูแลความสงบสุขของประชาชน โคงามิ เจ้าหน้าที่หนุ่มจากหน่วยปฏิบัติการได้รับมอบหมายให้ออกไปจัดการกับคดีอาชญากรรมทั่วโลกให้สิ้นซาก อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันสองภาค ภาคแรกมี ยี่สิบสอง ตอนเป็นภาคไทย ส่วนภาคสองมี สิบเอ็ด ตอนเป็นซับไทยค่ะ อันดับที่สี่ กาไซยูโนะจากอนิเมะเรื่องมิไรนิกิ บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต เด็กสาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินียันเดเระ หรือเรียกง่ายๆว่าเธอสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อความรักแม้กระทั่งฆ่าคนก็ตาม เพื่อนร่วมห้องของยูกิเทรุที่ดูเหมือนจะเพียบพร้อมไปทุกด้าน ทั้งการเรียนกีฬา รูปร่างหน้าตาไหวพริบและสติปัญญาอันชาญฉลาด แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้รูปลักษณ์ที่เพียบพร้อมของเธอ เบื้องหลังนั้นจะเต็มไปด้วยจิตใจอันผิดปกติ ความคิดและความรู้สึกอันสุดโต่ง และความหลงใหลอย่างผิดปกติที่มีต่อยูกิเทรุ จะทำอย่างไร เมื่อคุณได้หลงไปเป็นส่วนหนึ่งของเกม ซึ่งเกมที่ว่าก็คือเกมแห่งชีวิตผู้ที่มีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้าย ที่สามารถครอบครองบันทึกแห่งอนาคตเอาไว้ได้เท่านั้น ที่จะได้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งและพลังอำนาจแห่งพระเจ้าของเดอุส การต่อสู้ระหว่างผู้ถือครองบันทึกแห่งอนาคตจึงเริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบหก ตอน มีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ อันดับที่สาม คิรัวจากอนิเมะเรื่อง Hunter Hunter เด็กหนุ่มในตระกูลนักฆ่าที่มีชื่อเสียงเรื่องการลอบสังหารถูกเลี้ยงดูมาอย่างนักฆ่าตั้งแต่เล็ก ฝีมือการลอบสังหารของเขานั้นเข้าขั้นอัจฉริยะจึงถูกครอบครัวคาดหวังเอาไว้มาก แต่เจ้าตัวอยากใช้ชีวิตแบบตนเอง จึงเข้าสมัครสอบฮันเตอร์ เพราะได้ยินข่าวลือมาว่าเป็นอะไรที่หินเอามากๆ คิรัวจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทาย ก็เลยเข้ามาสอบในครั้งนี้ และที่นี่เองทำให้เขาได้พบกับกอน เรื่องราวการผจญภัยของเด็กหนุ่มนามว่ากอน กับการไล่ตามความฝันของการเป็นฮันเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ให้เหมือนกับพ่อของเขา ซึ่งตัวเขานั้นตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อที่แท้จริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว การเดินทางในครั้งนี้ทำให้กรได้พบเจอกับอะไรมากมาย พร้อมทั้งอุปสรรคและแบบทดสอบอะไรบ้างนั้น ต้องไปติดตามกันนะคะ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตอน มีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ อันดับที่สอง โยฮันลีเบล จากอนิเมะเรื่อง Monster คนปีศาจ ฝาแฝดผู้พี่ของตระกูลลีเบล เขานั้นจะได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดเป็นกรด มีมันสมองเป็นเลิศ มีหน้าตาที่โดดเด่นและรูปโฉมที่งดงาม แต่ใครจะคิดว่าเบื้องหลังของเขานั้นคือปีศาจที่คอยไล่ฆ่าคนเพื่อเหตุผลบางประการ โยฮันซึ่งเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้จะได้ว่าทั้งฉลาดและน่ากลัวจนน่าขนลุก ซึ่งจะทำให้คนดูสามารถสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวในตัวของโยฮันได้เป็นอย่างดี กับเรื่องราวสุดลึกลับและมีเงื่อนงำ กับคดีฆาตกรรมสยองขวัญที่ยากจะหาคำตอบ เรื่องราวที่สุขุมลุ่มลึกและซับซ้อน จึงทำให้อนิเมะเรื่องนี้จะได้ว่าเป็นอนิเมะที่เปรียบได้กับอาหารสมองชั้นเยี่ยมที่เราจะต้องติดตามอยู่ตลอด ทั้งพล็อตเรื่องที่มีเสน่ห์และน่าติดตามเป็นอย่างมากนั่นเอง อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกัน เจ็ดสิบสี่ ตอน เป็นซับไทยค่ะ และมากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะก็คือยางามิไลท์จากอนิเมะเรื่อง Death Note สมุดสังหาร เด็กหนุ่มที่เบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตบนโลก เขานั้นจัดได้ว่าเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาดีและที่สำคัญมีความฉลาดหลักแหลม ไลท์ได้เจอกับสมุด Death Note เข้าโดยบังเอิญ ซึ่งในตอนแรกที่เขาได้อ่านวิธีใช้สมุดเล่มนั้น เขาก็มีความคิดว่ามันไร้สาระ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาก็เลยหยิบสมุดเล่มนั้นติดตัวมา และลองใช้มันกับฆาตกรที่กำลังจับเด็กไว้เป็นตัวประกันที่กำลังถ่ายทอดสดทางทีวี ซึ่งกฎของสมุดเล่มนี้มีอยู่ว่าการที่จะเขียนชื่อใครลงไปนั้น จะต้องนึกถึงหน้าของคนที่จะเขียนชื่อลงไปด้วย เพื่อที่ว่าคนที่มีชื่อซ้ำกันจะได้ไม่โดนลูกหลงไปด้วย หลังจากเขียนชื่อแล้วก็ต้องเขียนสาเหตุการตายภายใน สี่สิบ วินาที และเหตุการณ์จึงจะเกิดขึ้น หลังจากระบุสาเหตุการตายแล้วก็จะมีเวลาอีก หก นาที สี่สิบ วินาที ในการบรรยายถึงสาเหตุของการตาย เมื่อสมุดเล่มนี้สามารถฆ่าคนได้จริง ไลท์จึงได้นำมันมาเป็นสมุดเพชฌฆาตเพื่อสังหารคนชั่ว และนั่นเองจึงทำให้เขาเสพติดการฆ่า และฆ่าคนอย่างไม่มีเหตุผลตามมา อนิเมะเรื่องนี้มี สามสิบเจ็ด ตอน มีทั้งภาคไทยและซับไทยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเหล่านักฆ่าที่จัดมาให้รับชมในวันนี้ การจะฆ่าใครสักคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงอย่าคิดเอาเป็นแบบอย่างเลยนะคะ ฝากติดตามช anel ใหม่กันด้วยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวรอบโลก คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ